การเยียวยาค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับ หรือการเบิกค่าสินไหมนะฮะ เบื้องต้นของพรบนะครับ 30,000 บาท การเบิกนั้นเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ ฟังให้ดีๆนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในเหตุการณ์นี้อยู่นะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมยื่นกับบริษัทประกันนะครับ ค่าเสียหายเบื้องต้น 1. บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประสบภัยนะครับ หรือเจ้าของรถนะครับ 2. สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ประสบภัยนะครับ 3. สำเนาบันทึกประจำวัน นะฮะหรือใบแจ้งความนั่นแหละนะฮะ 4. สำเนาจดทะเบียนรถนะครับ 5. ตารางกรมธรรม์นะฮะ ในส่วนที่ 5 นี้นะครับ ตารางกรมธรรม์ฮะถ้าไม่มีให้ติดต่อเซลล์ทันทีนะครับ หรือให้ติดต่อตัวแทนของท่านทันทีนะครับ 6 นะฮะใบเสร็จรับเงินหรือใบรับรองแพทย์ สนใจสาระดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมดูไลฟ์ผมนะครับไลฟ์ผมออกอากาศทุกวันจันทร์ตอนเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับ 1 ชั่วโมง แล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันพฤหัสบดีนะฮะ1ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับ เจอกันในไลฟ์ Facebook ครับ